ไชลเอรไปบ่บขี่ดอกันนะยันขาอยากได้เผื่อนะเออวลูกค่อยระยะยันหนอยันข่อยตายักขี่ไม่ได้ขี่อันขี่รตทั้งนี้เล้าคัะนักขี่ว่าชลเอร์ได้ขี้สวัสดีสบายดีพ่อแี่เนาะาได้เ่ากับมหาทางสาวลอยอยู่แล้วเนาะ ทันอยู่กันอยู่ชานพันที่เก่านั่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่อวบอยก็สิเดินทางกลับไปหาพันเลยเนาะกับบัณฑิตร์ซาเซเวราพี่น้องเลยเนาะมันนี่ก็สะพานหักคือเก่าหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกระนี้ดีตลับกับสูซองบ่อวบอยเนาะช่วงนี้ยอดด้อยยอดดูบ่อวบอยก็ตกเนาะทางไปหาน้องหลายเลยพี่น้องเลยโดยอะสบายดีไหมจังสบายดีใช่เลยโดยสบายดีมาหอดันเตือนแถวโดยเรียบร้อยเนาะคือเสียงตู้มันบึนเหมืนบินแฮะ รวยแมนมันมีดอ,อกขเจา้าด,ด,ดอ,อกรยขเจ้าอีกแล้วดครับครับหลายคนก็เอามาคืนออกันเนาะเก่งงานเนี่ยเจ้าจะไปไามเจาไม่ได้ไปบ่ไปมาแล้วไปมาทั้งนี่แบบชวนไลา์เพื่นเชียร์งนตอนเปนแบบนี้บ่รวยแมนเนาะ บ้านพนุษย์ผูกจัดไปก็แต่องเด้งเดือดฮอตจับนี่ยังโมยาดังตือดังคนกันเนาะที่มาไปเลาะเบิึงเขาเตะบอกเตะบานอยู่ค่ายทหารพุ้นนะบะไรไปเออเขาก็มาดองวางกันสิบเอ็ดสิบสองโมงเนี่ยไปช่วยเบียร์เนบอกคือว่าแบบไปโม่แล้วไปกินที่ซึ่งแล้วก็มาอ๋อกินแบบเป็นมหอนมาถึงไงก็ไปเนาะก่อนโตเกียวนี่แหละเนาะ เจ้าบ่าวโบคือเจ้าสาวอยู่เรือนนี้เป็นเห็วบนเดียวเลยทั้งเจ้าบ่าวทั้งเจ้าสาวอ๋ออยู่บนเดียวเด้วยนเดียวกันบ่ครลบบ้านมันอยู่บัเพืองหลายตาไม่กับเปื้อคือกานเล้คือเก่าเลยเนาะเขาก็มาคือเก่าเพิ่นก็เชิญมาทั้งทางนั่นทางนี้แน่เนาะแต่ว่ามาอยู่บนเดียวเชิญมาทั้งสองทางแต่ว่าแบบวันงานกันคืนนะงานกันคืนมันกะเขาจ่ายมันก็เสียรายนิดนึง เป็นอะไรบิดเบี้ยบิดงานในเฮือนในยังเลยโด่งไปอยู่บ่มีการใครใน <laughs> งานก็ดียูนอนได้เดิมได้เนาะกาอยูนอนอะ่ะเพราะว่าไม่ได้นอ,อนม<อ>ื่อคืนเลยได้ได้นอนว่าการแทนไม่ได้นอนเข้ากับไม่ได้กินอีกอเห็ุนยังันมีนะกกินบ่มันก็มี <laughs> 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 กินหดดา,าเบาอบร์ดแต่ว่าแบบว่าเขากับไม่ได้กินเมื่อเค็นเบี้ยห์ฮะแกมันเลยปัญญากล้วไปท่นไปนี่ไรอ๋อปันยากโอย โมแต่เด่นมีอย่างเดนงานเนาะโอยแบบเดียวรับเอาแวามมันชิพอกินมันก็ะปองพอชิได้กินนะขอย้ายอยู่เลยอยี๋ยวดแบมเแล้วเพราะว่าทั้งเมื่อนั้นกเจท่านอยู่ในเฮือนเจ้าของยังจับหันจับนี่รถจนบางอย่างเขาลาบซิ่นบ่ายังไงใช่มันเดนหันเดนนี่เห็นหันเดนนี่เนี่ยรถย่านมันั่นมาทั่วมาถึงกันกับปะนะนะโนบะบอยอืมอ่ะเซจินเนาะ ยังแต่ว่ามือไปขึ้นเลือดดูดิแม่ปวดท้องมืออังหว่หนาวเราไปขึ้นเบอมือเดียวกันเลยปกติเพรื่นก็สิไปขึ้นมือเดียวกันได้เนาะโดยแม่เพราะว่ามือนน่นน้ำที่แรกเอาไวสิไปแล้วเนาะแต่ตอนเศร้าพอดีกําลังแต่งหน้าอายุคนกันเลยโทรมาบอกว่าบาดให้แฮมือนะะูดิเพราะว่ามันมีอันคนตายเลยคนบวาทั้งวัด่นนทบว่าให้แฮลมือคนละมันเด็กมันบอกง่าวมาฉันนะดดยแม่ ก็เลยว่าให้อันคู่แค้นอยู่พี่กะพลาวิทย์อันท่ามือมือพลาจังหวะมือเยบเผือนเขาเลยว่าเดียววันนี้ทางอันจะเบากันยังอยู่พี่บอดูยังอยู่พี่เขามากับเป็นตาแล้วน้อยจะเบาอยู่บนนีะแล้วใส่ยู่บนนี้ยันบ้าอันบาดมือเมื่อเมื่ออย่างนี้กับแตงจุดคือเก่าบอคือว่าเแตงจุดธรรมดาแป จะว่าธรรมดามันก็บ่ธรรมดา,าอีกคือเก่าอะไรเพิ่นแบบเพิ่นบอกให้นัน่นเก่าพอเก่าพอมีขนาดนะอ๋อโอ้ยเพราะว่าเพิ่อนจะพูดเมื่อเพิ่นเพิ่นสีหับไพ่เนาะเพิ่นสีให้ผูกแคนใหม่ใั่ไหนะอืมจากนี้ส่วนใดั้งเชืจอญาติทั้งนั้นผู้ใดยังไม่ได้มาเนาะหรือว่าเขาเมื่อสมองสม่มาปูยะเพิ่นก็ต้องผูกไม้อยู่แล้วเนาะโรยนี่ต้องผูกใหม่ ใหญ่ได้บ่บ่อยเห็นไดเสียงตู่ยังพอนด้วยนะบ่บ่ใหญ่ไล้เราสั้นเลยเริ่มยากสันตันทนเห็นี้มือจะลายให้กูต่างแเามั้ยังรอให้บิดตัวนั่นก่อนก็คือว่าจบเนาะรจบตตอนนี้ก็ยังแบบยังยังค่าอยู่นะแบบยัง ว่าเร็วจำเลเนาะโมแบบกระเทือนะฮะบอกกระเทือนคนหลายบือกนนก็ายอาจำได้ยูบได้อนะคุณยักษ์บานสองอกสองสามครูสองคู่ทั้งบุญน้ำนะมีบุญนี้กว่าเมื่อนั้นะมีคููเดียวมื็อกกับบ้านเนือบ้านที่เนือเปิดก มาหอดที่จัดโชว์สม darum, มุติแบบเห็นเก้วเห็ดลงมันก็แล้วแต่บางคน,นบางคนก็หอดบางคนก็ไม่หอดแต่เนี่นยตีมีน,อน้องกันเนาะูแนเราจะฟันหูวจักนะประมาณนั้นเป็นอะไรแบบว่าเห็นน้งองแต่งงานแต่งงานแล้วดีใจอยู่บ่างกาดีใจน้ำเขาอยู่ที่เขาเป็น,นตังค์ซาเนาะดูนี่อยังบางอด ชาวตัวเองเนาะ <c oughs> เป็นอะไรได้จากเจ้ามันการที่ว่าโอ้ลมกับว่าวปุกเกะช่วงใกล้ชิดงานไม่ได้จูติดต่อเลยรไม่ได้ติดต่อก็ผายด้วยเห็นเพราะว่าพวกมีเวลาเดิก็ซับคอนไ่ได้ลินซับโอ้ไม่ได้ลินคอนตลอดครับเห็นขณะว่าสุถ่ายพู้ตัวเองกับนอกก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ใใใเขาถ่ายให้เขาถ่ายแล้วก็เขา,า,เขาส่งเอามาให้ ใชกรส่งกรน้องขาหนุ่ยว่าโทรศัพท์กับอะไรทือยนะหอ่าอะไรทื่อะว่าอารมณ์กะแต่ละคนกะแบบเป็นกะชิวาได้บ่เป็นวาอยู่วงเงียบแค่เด้จริงแั่จริงคีเป็นกะคิบวาละวะคนก็เข้าใจเด็บจักอยู่ดิหนนเออจักอยู่เนาะว่าบางทเป็นอาจจะเห็นคลิปเห็นยังบางทอกับเจ้าอาจจะได้บอกเป็นเนี้ยหนยแม่ แบบติตโตนี่ตัวตอนนี้ติดต่อแบบมันคุยแบบคุยนี่คุยกับใครคุณมึงหนุ่มลาวบอ่อพี่นุมน่มไทยหะหนุ่มลาวหนุ่มไทยฮะเท่าแล้วเออหนุ่มลาวโย่ <laughs> นุ่มกับนุมน่มบานไดแด้วบอกแม่หนุ่มกับนุ่มบานไดดูไปนี่ละยัะงเบิ่งไปอยู่โย่เนี่เออเท้าเตะเข่าแล้วยังนุ่มมาเอาได้เนาะนั่นคือเรื่องขอ,องน่าค <laughs> ุ <laughs> บางคือธรรมชมาติมันชีแมนของเฮามันสีแบบมาแบบไรกันมันก็เป็นของเฮาคือเกาวว่าจะเ่าหรือว่าสีนุ่มอพรามันเลือกมาได้เด้เพราะว่าเพิ่นได้จัดแจงไวไ้เลยได้ขีดไวได้เลยจนเท่าถ้าว่าเฮาไปกันบรอดเพื่นเนเนาะโบ,โบ่อดเมนอย่างง,างีจริงทุอยางในกรณีที่ว่าคนเฮาคู่มือนี่กับแบบว่าต่างคนต่างอยากคุยกันไปโกอนนะเน๊ะเพราะมันจะมี ที่ผ่านมากกับหลายคู่เลยแต่นคนแต่บนั่งเน้นโอนี่ผู้ชายผู้สาวนี่ก็อยากบอกกล้าว้บว่าอยากให้ว่าฮักมักอดีโรนะเนาะถ้าว่าใจเฮายัางบนั่งเน้นโอถ้าว่าเฮายัางอยากเดยนยเออินอยู่เออเหมัอนอย่งแต่ละคนนี่เขาก็เออบอกพอกบอกคนก็นกนบอกเออให้ยังอยากเดินอยูจรัยยจงๆต้องคุยกันแต่ละคนบางคนน่ะคุยกับผู้ว่า ประมาณทรงชามเธอบ่าวหักบ่ามักเดี๋ยวน้ะมันไปกันบ่ได้โดนมันโดนย้๊าบานเงินเมันโดนมันไม่เกิดประเด็นช่วงนี้แห้งเงินการที่ว่าไทยกู้ช้าไปห้างนั่งใหม่นี่มันแห้งเงินก็แห้งหน้าเกษตรในในตอนนี้นะเกษตรโลกไปพวยที่ทางฝั่งไทยบางเทื่อนเพื่อนกะเป็นห่วงคนของเพื่อนเป็นญา่านั่นแมนเมน สาวเล่าหนี่ดอกนืบ้านยือเบอร์เฮานี่สาวเล่ากับยันหนุ่มไทยเล่าอีกตัวอันหนุ่มไทยนี่เขามามันก็แล้วแต่บางคนนี่มันก็สวนหน่อยแล้วก็สวนลายเนาะมันก็บบุคือกันไม่ผูกคนหรอกเนาะแม่ผูกบุคคนก็หลอกอะไรเอาผูกคนก็หลอกอะไรผูกคนก็บอะไ้หลอกมันก็ปรแมาณสิเมื่ผูกคนเนาะคือเราเคยเห็นนี่แหละเนาะอยู่นี่ ว่าเฮา,าก็เคยเห็นที่ผ่านมาแล้วพี่น้องเลยเอ้าเอ้าเอ,อ่เอเดือนมาในลูกสาวก่ับพี่น้องสบายดีเหอสบายดีสบาย,บายดียเลยสบายดีนะสบายดีป้าลุงอยู่ดื <c oughs> ่มได้ไปจักรีมาได้เข้ามาหาตะโดนเลยฮะดืนะ่มได้ไปจกักรา่าได้เข้ามาหาตะโดนจับมาได้ไดแล้วลได้ไม่ยั้นได้เดียนมาแต่ใช้เขียนใช้อันมือขอมือนะ เรียนเก,าเก่าแก่คืออันนั่นบ่เนาะบ,บ,บ่าวเลยคือน้ำน่องนั่นบ่แม่เรียนเก,าเก่าแก่ตะกี่คือะบบเดีเ๋ยวไปเจาะมาใช่เนาะยขนาดเจ้าของพุน่นนั่งอยู่นี่ก็ไม่เคยได้ใช้เลยแต่เกิดเรียนนี่ <c oughs> เรียนนี่อะไรเอาแบบเราหาเ่าเห็นหนะนี่ผู้เดียวในเมือเม่อในอ่ัวท้องเลยใส่โอเรียนยังจักเรียนอ,ยยยนอีสังเลยแม่เรียนยังไง เด่นเงินเลยวะเงินเหรีรยญทองเดนเรียบไปสองแดงเหรียญเงินวันนี้กจคืเป็นเฮียแล้วเนี่มีสองอันเหรียญเก่าอยนะ่างเงี้ยอยู่เหรียญเหรียญประเทศไทยนะี่อยู่บ้านเฮานี่จะลายเนะ้ยไม่ว่าพวเพ<อ>ื่นบู้ยัดแต่คือว่าตัวไรมีราคาตัวไรมัมีราคาเนาะอยู่บ้านเฮาเนี่มันบอกคืออยู่ประเทศเพิ่นเพิ่นสมิตรกันชาสมของเก่าขขบางคน คือว่าตอนนี้ลมจะมคนะ้าวเราตอนลมคนเดียวคนเดียวโอ้ลมคนเดียวคือว่าแต่ละคนคนี่เป็นผู้ว่าเจ้าลมคนเป็นผู้ว่าเจ้าลมคนเล่าเนี่ยก็มีอยู่ว่าว่า,ามีคนถักมามีอยู่ว่าตอนนี้เจ้ามีคนลมแล้วอย่างกันกี่เป็นได้ถักมาอยู่บ่านั่นก็มีอยู่อ๋อเพ่ถักมาถามดิ<อ>ก็ได้บอกเป็นไปเนะ<อ>าะดูนไป ว่าเอแบว่าเอาสีแบบว่าบอได้หายกามวางไฟนะเนาะแบบว่าแบบพ่ง่ายว่าจะก่งว่าแล้วนี่าพิจใจไปได้วในตัวนี้เนาะโวยๆพ่าง่ายใช่วล่าปิดใจไปได้หรอเนาะปิดเรา่เขียวเราป็นไปได้เราว่าร่มเดียวเด้เห็นไยะจะชีวาว่าสีหานภ้ว่าให้เราอีกเอาหมันกระพบโพได้ปะ่อยังน่อยทีนะอย่างเราเป็นบจะปลาสามมือที่เบาะยอะ หากในว่าจะป่าสองมือได้ถึงทันง่ายเนาะมือเดียวได้ใช่มมือเดียวมันกลายจากทันยากได้ตัวบ่อยเอ้ยไม่ต้องหลุดเนาะแม่นก็ยังยากแนี่ยนะมือเดียวมันใช่จะป่ามือเดียวได้นะครับแต่ตบมือก็ยังขางเดียวมันกดดังแม่นนี่ประมาณนี้เนาะตัวเวียงแม่นต้องตบสองมือมันยากว่าดมคนเดียวจะบอกง่ายว่าคนไทยนี่ตัดออกไปแล้วเนาะแข่งวางคนเอฟซีพังไทยนี่เพิ่นชีแบบว่า สำเข่ามาายเจ้าหน่ว่าเออราโรยนี่โรคว่ะผมพิจัยจะ่คือว um ่ะนี่แบบแย้งหด้ยชแจ้งหมุนแขนแย่งหงุดห้เลยว่เรามีคนมแล้วแต่ว่าเป็นรมางทางเาวเขาแต่ว่าเป็นกะเป็นบ่ได้อยู่ลาาบ่บ่เป็นอยู่ใชชู้วัน ตั้งประเทศต่างประเทศต่างประเทศอย่างเีองเองเ้อยู่ต่างประเทศเนาะแต่ว่าเป็นคนเล้าเอาแกมพูดในหมู่เมาอยู่ตงรงนี้หันที่กล้องไอยายบอ๊ะินแล้วไปจั๊กช่วยหน่าแบบปินหน่ามาหนะแม่กินหน่ามาหนะแม่ไปบ่ไปซื้อขนมนะ <c oughs> กินขนมแล้วแกมจกังเป็นแบบนี้ลง็อกโกแลตเลย อะไรหันคขกันเลยเห็นะได้ใจบอกไปบอกประเด็นบุญไปบอกเป็นมีบุญนะอยู่เชโน่ไปกีบชาะเดอรปไปบอกบอขีดรกันนะยันเขาเยากได้เพื่อนวะเออบอสบารุคอยบริยัตยันหรอยันเขาเหยียบได้เพ่อนวะอ๋อแล้วนั่นลัคคีเชโน่ชาร์เดอร์หรือบริคีรกยันเขาเหยียบได้เพื่น โอ้เสียงตู้เฝนเนาะบ่วยแต่อยากติดเงินกล้องไวไว้แทนไปเห็นยางขับพันเนเป็นเอิญเขานั่งโต้ได้อบ๊วยจังๆๆๆนี่มันมีกระตุกมาได้ไปบุญพ่อมาเองเนี่ยย่าไหนบอเออมีบุญกองทัพกองไงทหารเนาะกอทัพทหารเป็นแบบอีหนึ่งมีเธอหนึ่งเนาะอีหนึ่งมีเธอหนึ่งคนก็ได้ได้ ใช่กระปุกมันซ่าแต่พี่นอ้อง<ม>กันใช่กระปุกมันซ่าแต่เ่าก็ไปไปอยู่กูบีว่าท่านทั้ไปเดินไปเที่ยวแต่ว่าการที่ว่าเขาคุยกับเพินนี่แต่ว่าเพิ่นไม่ได้หามแน่ยังว่าสมุนท้าจะไปบุญไปชิดอบไม่ได้หามเลไม่ได้หามเนาะแล้มันก็บแบบกอนนะเ่าก็ต้องถามเนาะต้องถามกันบางคนนี่อย่าห่วงนะค <c oughs> ือว่าผููเพิ่นโมนข่าวใจนะบางคนว่า ก็ยังห้ามแนี่ยว่ะจะมุดเอาเมียเนี่ยก็เตงม,มาแพงเลยแตงมาแพงเลยก็สิบไหยห่วงให้ห้ามยังเลยกับเป็นไปบ่ได้เพื่อนนะอือะอันนี้ก็ต้องให้เข้าใจกันบางเทือก็ต้องถามกับผู้ชายกัักถ้าว่าเฮาสีห้ามใส่กดนใส่นั่นแบบนั่นก็พ้นได้กับบางเทือเพ่นก็อยากอยากคล้อยได้น้องรอยรวยเงินคำว่าแบบว่าเฮาใส่กดบังคบอะไรก็อยากค้อยพี่น้องกันแล้วแบบถามไล่เนาะเขาก็อยากคอยแล้วบ่ไปาาใช้ก,กับไร ว่าไปทางใดไปดินไปเ,ไปเ,เไปพื่อไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องแบบนี้เนาะแบบว่าเป็นห่ามเป็นห่วงว่าเช่นนะบางคนก็อยากห่ามเป็น่วงคนแต่ละคนนะคือว่านะี่หลายคนก็บหลายคมคิดมันมุขเดีกันต้<ม>นองโดยปิดใจแล้วบไปมาอบอยเห็นอะไรบานนี่ล้วก็ว่าเราปิดใจแล้วเ <laughs> <laughs> นาะใส่บาน อะได้นั่นเป็นอะไรได้ได้พ่อนบ่อตู้ใหญ่มือนั่นนะฮะเฝ้าพ่อดูได้พ่อนบ่อพอนอยู่ในนึงสิพอนกทำแม่บ่พ่อนคนเดียวเขาแล้วพอนรัดนคืนเลยหมดในนอนเจ้าน่ะนี่แล้วคุยอยู่ทั้ง่างแล้วน้อยเนาะหมู่กะอีกน้อยลูกหลานของแต่ละคนมาห่มกันเนาะแต่เซลอยู่เลยแต่ว่าขาเจ้าหานอนมั่ง นอนนะแล้วจะคนผู้เดียวเออประมาณตีหนึ่งผู้ดีเขาอ่ะเขาจะาไปฆ่าควายนะจังเลยนอนตื่นคนแน่แน่เนาะคนมาลายให้น้องมาพ่อกันเอาไปมาแม่ผู้ยังนอนก็ไม่ได้นอนแล้เลยเผาเพิ่นเด็ดผู้เอ้ยเจ้าผู้นั้นได้ฉาบเพิ่นนั่นไปหาเงินนะบอสิไปมื้อนี้ล่ะไปมื้อนี้ไปรอบค่ำนี้แม่ไปแล้วตั้งสิไปจะหน่อยละคืไปค่ำแท้ น้องแบบที่แรกว่าจะไปซูง hmm. mm ู hmm. mm ่พุ่นแต่ว่าตอนแรกผันมีสองคนผันก็เลยโทรหลมาว่ะนะโอ้หลุมาว์เลยโดยแต่เหตุงานเมืงเก่าิ่นบ่จ้ากเต้นเลย่ทศบาลใหม่นะว่าโมโหเลยแต่ผันก็ได้งานประการแหละโดยโดยเอ๋แบบนี้โนบัวนะดูลงกับน้องดอยจะลุ้เติบกับคนดีมีทั้งทีมงานยูทูบเบอร์วันที่เข้ามาอีกพี่น้องเนี่ยเราก็จะได้โพลจบคลิปไปก่อนเนาะโดยก็กันในคลิปต่อไปพี่น้องเนี่ย กบุญกบพุทเทียแพงมาจูบกบพุทธในบุญกเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้น้องเนาะคลิปนี้ก็สิเกอร์จียันบอกมียังไงครับโต๊ะหนุ่มไทยผู้ใรอันเพิ่มจิ๋วเข้ามาตอวเนี่ยไรกับจิหาที่เป็นคำโตอบแต่ถ้าว่ายเอฟซีทันไรยังหักยังแพงแบบว่าเอออย่าโทรมาเด่นมาหัวอยากโทรมาเอ็นมาร่มกับโทรได้คือเก่าเนาะติดโต๊ะมาได้คือเก่าพี่น้องไปดึงเคยกันเป็นพี่เป็นน้องัึงเถื่อมาพี่โปดยมาเยี่ยมมาหยาบเพาะั้นซักโปรยมาถักมาท่ายกัน โอเควันนี้กับบมี่อย่างไรเฮาก็จะได้ขอจบคลิปลงเฮาชาขนมหน้องชาบ้านก็แมนไปมาหาดูกันเนาะเลยยังไปพุ่นกินปลามากพี่กินทั้งเขาทั้งป่าเนาะมาเวมายี่มได้พี่น้องเลยนะไปปเอาไปนีนไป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 ไ ไปดิดูจ้าสบายดีกับไม่ดีเนาะพ่อแม่พี่น er <c oughs> ้องเฮาทางเฮากะได้มาโอลมกับน้องร้อยพันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้กะทางน้องร้อยพันกะอยู่กันอยู่ซานอยู่พี่น้องเลยเนาะกะบพันกะมีคนคุยแน่แล้วพี่น้องเลยเนาะกะบบารต่างต่างประเทศอะไรแต่ว่ากำลังคุยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเด็กแน้นอนอะทางบ๊อบบอยกับซีโบมียังหลายพ่อแม่พี่น้องกะ ขอบุญขอบคุณน,นํำ FC ที่ดูเต้จนจนจบแล้วก็บอกคำามโฆษณาเนาะแล้วก็ให้กำลังใจบ่บอยบเรื่อยมาพี่น้องเยเนาะคลิปนี้กับสิโบมี่ยังหลายบ่บอยบก็บสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับคำว,ว่าสวัสดีและสบายดีโดยพ่อแม่พี่น้อง FC กันทุกคนโดย